สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะนพเศรษฐ์นะครับจากบริษัท Combination Group ครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ใจกลางเมืองครับเมืองกรุงเทพเป็นที่แห่งใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คใหญ่ที่สุดในกรุงเทพที่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศนะครับและในประเทศไทยต้องมาที่นี่ครับก็คือ พารากอน วันนี้นะครับเราจะปีนขึ้นไปนะครับพ่นสูงสุดนู้นเลยพ่นโดมสูงสุดนู้นเลย งานจะเป็นไงยากมากแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันครับไป ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นมาอยู่ด้านบนอาคารนะครับหลังคาโดมที่เราจะทำการพ่นหลังคานะครับตามไปดูกันแล้วครับว่าเราพ่นยังไงฉีดยังไงตามไปเลยครับมา แล้วตัวนี้ก็เป็นเครื่องฉีดโฟมนะครับนี่ครับ เครื่องฉีดโฟมอยู่นี่นะครับนี่ครับทางก็จะแคบนิดนึงมาตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นโดมที่เราทำการพ่นนะครับ ลองชมได้เลยครับตอนนี้เราก็ทำการพ่นอยู่นะครับแล้วก็มีการโปรเทคนะครับป้องกันละอองโฟมครับที่จะตกไปข้างล่างครับบางส่วนเพราะเราจะไล่พ่นนะครับตั้งแต่รอบนอกนะครับเราพ่นไปถึงตรงกลางนะครับไล่ไปเรื่อยๆวนเป็นวงกลมก่อนนะครับแล้วถึงจะถึงจะไล่ไปตรงกลางให้เสร็จสิ้นนะครับตอนนี้เราทำการโปรเทคขั้นตอนการยากง่ายนะครับก็คือว่าต้องปีนนะครับปีนไปพ่นอย่างนี้นะครับให้จนจบนะครับเพราะว่าไม่มีนั่งร้านนะครับเราต้องปีนตามคานอย่างนี้ไปต้องใช้ความชำนาญและเชี่ยวชาญเป็นอย่างสูงครับ ตอนนี้เราพ่นไปได้ทั้งหมด ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ เสร็จงานแล้ววิธีการทำงานอีกทีครับว่าเป็นไงว่าเสร็จงานแล้วเป็นไงเสร็จแล้วจะสวยงามแค่ไหนลองติดตามรับชมใน ขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ นะครับที่เราได้ดำเนินการทำการพ่นใต้หลังคานะครับใต้โดมของสยามพารากอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับงานก็ค่อนข้างยากครับจากที่เราดูมาจากที่เรา ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับว่าวิธีการก่อนทำและเริ่มทำเป็นยังไงและขั้นตอนเป็นไงความยากง่ายขนาดไหนคืองานนี้ถือว่าหินสำหรับทีมงานพวกเราเลยก็ว่าได้แต่เราก็ฝ่าฟันไปได้ มีอุปสรรคมากมายนะครับเราก็จะ เราก็สามารถทำจนสำเร็จจนได้จนงานเราออกมาดีแล้วก็ผ่านงานของการประเมินของทางบริษัทด้วยครับแล้วก็เป็นการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ปาเข้าไปนะครับฉีดทั้งหมดยี่สิบวันครับวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ลงมาปิดคลิปแล้วดูบรรยากาศกันข้างนอกท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับเรื่องงานพ่นโฟมใต้หลังคานะครับหรือว่าพ่นตัวอาคารฉีดโฟมทุ่นลอยน้ำหรือว่าฉีดโฟมผนังฉีดโฟมโป๊ะเหล็กต่างๆทุ่นเหล็กต่างๆอาคารต่างๆนะครับหรือโรงงานต่างๆครับก็สามารถนะครับติดต่อพวกเราได้นะครับทีมงาน Combination Group และผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนนะครับ จากข้อความด้านล่างนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line แอด TikTok แล้วก็ YouTube นะครับและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผลงานดีๆของเรานะครับทุกผลงานที่เราได้ทำให้กับทุกคนได้ดูเป็นความรู้นะครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ว่ามันมีข้อดียังไงข้อเสียยังไงทนทานอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ดูได้จากคลิปต่างๆที่เราได้ไปทำงานให้กับแล้วก็ถ่ายคลิปให้กับทุกคนได้ดูนะครับในลิงก์ของ YouTube นะครับจะมีงานหลากหลายมากมายเลยครับหลายประเภทมากให้ search เข้าไปดูได้ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับส่วนวันนี้นะครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัท Combination Group นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผลงานดีๆนะครับจากบริษัทของเรานะครับแล้วก็ผลงานที่ยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้นะครับเป็นงานที่ระดับ high-end แล้วก็ยิ่งใหญ่มากเราได้รับความเชื่อถือนะครับจากห้างร้านใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆโรงงานใหญ่ๆนะครับโรงแรมอาคารต่างๆครับแล้วหรือว่าเป็น แพร้านอาหารหรือว่ารีสอร์ทใหญ่ๆเราก็ทำมาหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ไว้วางใจและเชื่อถือในทางบริษัทได้ครับฝีมือผลงานเรามีให้เห็นเป็นพันผลงานครับวันนี้ผมนนทวัฒน์นะครับเตชะธรรมเศรษฐ์จากบริษัท Combination Group ต้องขอตัวลาไปก่อนครับและขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปสวัสดีครับ